สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ ใคร ที่กำลังวางแผนจะสารภาพรักกับคุณเร็วๆนี้ เขาเป็นใคร ถ้าไม่ใช่พลังงานของคุณก็ดูเพื่อความบันเทิงไปนะคะ เขาเป็นใครกำลังวางแผนที่จะสารภาพรักกับคุณเร็วๆนี้ เขาเป็นอย่างไรคิดอย่างไรกับคุณจะทำอย่างไรกับคุณ ทำอย่างไรได้อย่างนั้น เขาคือคนที่ทำให้คุณเจ็บหรือเขาหวังดีกับคุณเนี่ย เขาจะสารภาพรักกับคุณแล้วกำลังวางแผน เขาทำอย่างไรกำลังได้รับผลอย่างนั้น คิดอยู่ลำพังกำลังวางแผนไม่ว่าจะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนคิดว่าจะทำอย่างไร จะพูดจะบอกคุณอย่างไรให้คุณรู้ว่าเขารักคุณ อยู่อยู่คนเดียวอยู่ลำพังอยู่ไกลอยู่ห่างจากคุณ หรือเหมือนเขามีคนมากมายอ่ะแต่ก็เหมือนอยู่ลำพังหรืออยู่ใกล้ก็เหมือนอยู่ห่างจากคุณ สายเปย์เขาจะมาทุ่มเทความรักให้คุณมอบสิ่งดีๆให้คุณ ดูพลังงานแล้วเขากำลังวางแผนเนี่ยเนี่ยกำลังคิดจะสารภาพรักกับคุณเป็นได้ทั้งคนที่เคยทำให้คุณเจ็บ หรือคนที่เขาหวังดีกับคุณน่ะ ณตอนนี้ อยู่ที่ตัวเขาทำอย่างไรกับคุณไว้เขากำลังได้รับผลอย่างนั้นแล้วก็อยู่ที่คุณว่าคุณจะเลือกเขาไหมเพราะคุณน่ะ ยังไกลห่างจากกัน แต่เขาจะมาทุ่มเทให้คุณจะเกิดอะไรขึ้นเขาว่าคุณคือคนที่ใช่อะ ที่จะสร้างครอบครัวไปกับคุณ วางแผนพูดคุยเขาอยากพูดคุยนะวางแผนชีวิตสร้างครอบครัวเรื่องงานเรื่องเงินความมั่นคงไปในอนาคต หรือเขาว่าเขาคิดถึงคุณที่ผ่านมา คุณอะเป็นคนที่ดีที่ใช่รู้ใจเขาเข้าใจเขา พูดคุยเข้าใจกัน แต่ตอนนี้อยู่ไกลอยู่ห่างอยู่ลำพัง เสน่ห์แรงมีมาคุมเขาว่า เขาอยากมาควบคุมคุณไม่ให้คุณมองใครไม่ให้ใครมองคุณ เขารักคุณนะเขากำลังวางแผนอะ บอกให้คุณรู้ แล้วเขาจะทำอย่างไรอีก เขาหึงหวงห่วงคุณมาก ว่าคุณคือคนที่ใช่ คุณหรือเป็นคนที่คุณคอยหึงหวงห่วงเขาที่ผ่านมา แล้วเขารู้แล้วว่าคุณรักเขาเนี่ยเขาจะมาทุ่มเทให้คุณ รักสายเปย์ในความรักที่คุณรักเขา แล้วเขาจะมาเปย์คุณ รักที่ดีมาให้คุณ หรือไม่ก็ทรัพย์สินเงินทองความสุขมาให้คุณ ดวงใจ คุณคือดวงใจของเขา เขาอยากสร้างบ้านสร้างครอบครัวไปกับคุณ คุณคือคนที่ใช่น่ะ เขารู้เข้าใจแล้ว แต่เขาทำอย่างไร เขากำลังได้รับผลอย่างนั้นอยู่ เศร้าเสียใจ หันหลังให้กัน อยู่ไกลอยู่ห่าง เนี่ยเขา จะทำอย่างไรอีก นิ่ง ยับยั้งชั่งใจ อยากพูดอยากบอกให้คุณรู้ ว่าเขาคิดอย่างไรอ่ะ จะสารภาพรัก ว่าให้คุณเข้าใจเขา แต่เขานิ่งตอนนี้ ยังรอ รอเวลาที่ถูกต้องเหมาะสม เพราะใบนี้พูดถึงยับยั้งชั่งใจ อดทน อยากบอกคุณ ณ วิธีวินาทีนี้เดี๋ยวนี้ แต่ก็ยังอดทนก่อน วางแผนก่อน ให้ ให้เวลาที่เหมาะสมก่อน อดทน เขากำลังอดทน ยับยั้งชั่งใจไว้ ลืมไม่ลง ลืมไม่ได้ หัวใจเขามีแต่คุณ ไม่ว่าจะนานเพียงไร ไม่ว่าจะไกลห่าง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ไม่ว่าเขาจะพบเจออะไรคนมากมายเข้ามาในชีวิตเขา แต่เขาไม่เคยลืมคุณเลย คุณอยู่ในหัวใจเขา คิดถึง อยู่ใกล้คุณแล้วมีความสุข คุณคือคนที่ใช่ พูดคุยเข้าใจ แล้วเขาต้องการมีคุณอยู่เคียงข้าง อยากให้คุณมาควบคุมเขา หึงหวงเขา สองเรารู้กัน บางคนบางท่านคุณก็รู้คนที่อยู่ในใจคุณ คุณอยู่ในใจเขา คุณรู้กันสองคน เขากำลังวางแผนนะ จะสารภาพรักกับคุณ หรือไม่ เพราะใบนี้พูดถึงแค่มองตาก็รู้ใจ คุยกันทางความรู้สึกทางเสียงเพลง เป็นดวงใจ คุณเป็นดวงใจของเขา เขาเป็นดวงใจของคุณ แตกต่าง คุณกับเขาแตกต่างกัน อยู่ไกลอยู่ห่าง แต่ก็เป็นคู่กันได้ อยู่ที่คุณว่าคุณจะเลือกเขาไหม ใบต่อมา ปลอบใจ เขากำลังปรึกษาผู้ใหญ่ผู้รู้ อยู่ในความเศร้าเสียใจ หาทางออก กำลังคิดหาทางออก แล้วเขาอยากมา ให้คุณปลอบใจเขา เขาปลอบใจคุณ ความเข้าใจกัน เป็นคู่กัน คุณคือดวงใจของเขา เพราะตอนนี้ยังมีปัญหาเป็นคู่เสีย ถ้าพูดถ้าคุยตอนนี้ เขาว่าจะไม่สมหวังอะ ว่าคุณจะไม่รับรักเขา เขาในหัวข้อเขาคนที่กำลังวางแผนที่จะสารภาพรักกับคุณ เขารักคุณ คุณ คุณอยู่ในหัวใจเขาตลอดเวลา เป็นได้ทั้งคนที่เคยทำให้คุณเจ็บ และเป็นคนที่เนี่ยทิ้งคุณไปเขากำลังได้รับผลหรือไม่ ด้วยตัวเขาเอง เขาทำอย่างไรได้อย่างนั้น หรือไม่เขาไม่ทำกับคุณ เขาทำกับคนอื่น ทำกับคนอื่นไว้ แล้วเขากำลังได้รับผลอย่างนั้น แล้วเขาก็รักคุณ เขารู้แล้วว่าความรักเป็นอย่างไร คนจะ มันเหมือนทุกข์อ่ะ เพราะเนี่ย จะบอกคุณ เพราะคู่กับไพ่ความคู่เสีย จะพูดจะบอกก็กลัวคุณจะไม่รักไม่ชอบ แล้วกลัวความทะเลาะ กลัว กลัวจะเสียคุณไป กลัวจะทำร้ายคุณให้คุณเสียหาย ความวิตกกังวล ได้แต่คิด คิดว่าจะทำอย่างไร อยู่ลำพัง โดดเดี่ยว เดียวดาย แล้วก็นิ่ง ยับยั้งชั่งใจ อดทนก่อน แต่ไม่ลืมคุณ แต่เขาจะบอกคุณ อยู่ที่คุณว่าคุณจะตัดสินใจอย่างไร แล้วเรามาดูความรักของคุณเป็นอย่างไรเขากำลังวางแผนจะสารภาพรัก นำรักที่ดีมาให้คุณ หรือไม่ก็เป็นคนที่เนี่ย พอไพ่จะย้ำซ้ำอะ คู่เสียกับไพ่ของเคยทำให้คุณเจ็บ แล้วเขาอยากบอกคุณให้คุณรู้ว่าเขารักคุณ คุณคือคนที่ใช่ เพราะเขาไม่ลืมความรักคุณ พระอินทร์ คุณจะสมหวังกับความรักอันยิ่งใหญ่และงดงาม แล้วคุณเคยผิดหวังมาก่อน จากไม่เข้าใจกัน พลัดพรากความผิดหวัง หรือคุณอะ พอไปแลกมาจะพูดถึงความสำเร็จสมหวัง คู่ที่มีจิตใจที่คล้ายๆกันกับคุณ เข้าใจคุณ คุณเข้าใจเขา คู่แท้จะพบเจอคู่แท้คู่ที่ดี พระกฤษณะ หรือไม่คุณก็มีคนที่อยู่ในใจคุณเนี่ย นิ่ง เขา เขานิ่งๆ เขารักคุณ หรือคุณรักเขา หรือคนที่อยู่ในใจคุณ หรือคุณอยู่ในใจเขาอยู่เนี่ย รอการที่จะบอก รอความรัก เหมือนความรักเพาะบ่มเป็นต้นกล้า การเจริญเติบโตขึ้นทุกวัน รอความมั่นคง กุมารทอง เขาจะบอกคุณนะ เพราะนี่อยู่ในอนาคต เพราะรอการเจริญเติบโตอะพระนารายณ์ทรงสุบรรณ มีคนที่อยู่ในใจคุณอะ คุณก็รักเขา เขารักคุณเป็นคู่กัน อยู่ที่คุณเลือก คุณตัดสินใจ พอใบนี้พูดถึงคู่ หรือคุณมีคนที่คิดที่ ที่รัก คุณรักเขา เขารักคุณแต่ไม่เข้าใจกัน พลัดพรากไกลห่างเสียใจ แต่ก็ทิ้งกันไม่ได้ แล้วอย่างไรอะ แต่ไม่ว่าอย่างไร คุณจะเจอคู่ที่เนี่ยดีเข้าใจคุณ คุณเข้าใจเขา พบกับความมั่นคงนะ ไพ่ก็ย้ำซ้ำพระนางสุรัตวดี ความรักที่ใช้เหตุผล ความรักที่มองเห็นอนาคตที่ชัดเจนที่คุณคิดคุณวางแผนไว้ แล้วพอใบนี้พูดถึงไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชายจะเจอคู่ที่ดี ดูแลสนับสนุนชีวิตเจริญรุ่งเรือง ด้วยคุณคิดตัดสินใจคุณเลือก หรือชีวิตเป็นสิ่งที่คุณปรารถนาจะทำให้ดีที่สุด แล้วคุณจะได้ดังที่คุณคิด พระพาย ลม แปรปรวน เปลี่ยนแปลง ต้องการปรับตัวเข้าหากัน ถ้าเป็นคนที่อยู่ในใจคุณ เพราะมีพลังงานเนี่ย คุณ คุณอยู่ในใจเขา เขาอยู่ในใจคุณ เขาไม่เคยลืมคุณ คุณก็ไม่ลืมเขาอยู่ แล้วเขาจะบอกรักคุณน่ะ กำลังวางแผน แต่รอ คุณต้องปรับตัวเข้าหากัน หรือคุณ ความรักของคุณน่ะ คาดหวังกับความรักไว้สูงและสมบูรณ์แบบรอคอยคนที่ใช่ ได้ดังที่คุณคิด หรือถ้าคุณเจอคนที่ใช่ คุณก็จะพร้อมแต่งงานอยู่กินไปจนแก่จนเฒ่า หรือคุณรอได้ ถ้าคุณเจอคนที่ใช่แล้ว บางคนบางคน บางคนบางท่านเจอแล้ว แต่คุณรอ รอได้ รอเวลาที่ถูกต้องเหมาะสม แต่ใบสรุป พญาครุฑกับนางกากี เหนื่อยล้า ต้องการมีคนมาช่วยเหลือโอบอุ้มดูแลความรักที่ดีให้คุณ แต่ต้องยับยั้งชั่งใจค่อยคิดค่อยแก้ไข โอกาสรักคนมีเจ้าของ คนมีเจ้าของมารัก ความรักที่วุ่นวาย ใบ ใบต่อมาใต้สำรับ ท้าวเวสสุวรรณ ในที่สุดคุณจะมั่นคงกับความรัก แต่ก็มีอุปสรรคฝ่าฟันอุปสรรคเหนื่อยก็ได้บรรลุเป้าหมายดังที่คุณคิด ว่าที่คุณเลือก เพราะ เพราะก็อยู่ที่คุณเลือกคุณตัดสินใจ เพราะเนี่ยมีคู่อยู่ที่คุณ ด้วยการกระทำของคุณ เพราะใบนี้พูดถึงความสุขความสำเร็จสมหวังกับความรัก เพียงแต่อ่อนไหวกับชะตากรรมของคุณ อยู่ที่คุณหัวใจคุณ ตัดสินใจ ถ้าคุณคิดทำดีอ่ะ แล้วคุณจะพบเจอคู่ที่ดี เพราะใบนี้คู่กันอยู่ที่คุณกัน เป็นคู่กันเอาชนะ ลดทิฐิ ลดความคาดหวังกับคู่ลง คุณจะสมหวัง หรือถ้าบางคนบางท่านคุณไม่มี ไม่มีคนที่อยู่ในใจคนที่รอ คุณจะมั่นคงพบกับคู่ได้ดังที่คุณปรารถนาไว้ เรามาดูวันเดือนปีเกิดหรือหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณ หมายเลข สิบสี่ หมายเลข หก หมายเลข สิบเอ็ด หมายเลข สิบแปด หมายเลข หก หมายเลข สิบ หมายเลข สี่ หมายเลข ห้า หมายเลข ยี่สิบสาม หรือไม่ก็เกิดราศีเมษ หรือเกิดเดือนเมษายน หรือไม่ก็เกิดวันศุกร์ หรือไม่ก็เกิดปีจอ หรือไม่ก็เกิดราศีพฤษภ หรือเกิดเดือนพฤษภาคม ความรัก คุณ แต่ความรักนี้ เพราะอยู่ที่คุณ ถ้าพอมีอุปสรรคปัญหาเนี่ย รักทำให้คุณเข้าใจละ ต้องเห็นอนาคต ต้องรู้จักสร้างเนื้อสร้างตัวร่วมกัน แต่ก็ว่าไม่ว่าอย่างไรคุณจะสมหวัง พระนางสุรัตวดีความสุขความสมหวัง เกิดขึ้นในอนาคต ได้ดังที่คุณรอ หรือมีคนที่คุณรออยู่เนี่ย ไพ่ก็จะบอกว่าจะพบกับความมั่นคง อยู่ที่คุณเลือกตัดสินใจ แต่ณตอนนี้มีคนที่เขากำลังวางแผนที่จะสารภาพรักกับคุณ เขารักคุณ หรือคนที่น่ะเป็นคู่กันเนี่ย ที่ทำให้คุณเจ็บ หรือเขาคาดหวังกับคุณไว้สูงไว้มาก และสมบูรณ์แบบคุณก็คาดหวัง ทำให้มีทิฐิ ลดทิฐิ ลดความคาดหวังลง จะสมหวัง เป็นคู่กัน และการปรับตัวเข้าหากัน ด้วยความวุ่นวาย คิดตัดสินใจอะ คิดไม่ได้ แก้ไม่ตกความ ต้องปรับ แล้วปรับตัวเข้าหากันได้ ถ้าเป็นคนที่เนี่ย เขาจะสารภาพรักกับคุณ คนที่คุณกับเขาไม่เข้าใจกัน เป็นคู่กัน แต่ไม่ว่าอย่างไร หรือไม่ก็เป็นคนที่คุณรอเนี่ย คุณจะเจอคู่ เป็นคู่กัน เพียงแต่คุณลดทิฐิ ลดความคาดหวังลง แล้วเรามาดูความรักของเขาเป็นอย่างไร คิดอย่างไร จะทำอย่างไร เพราะเขากำลังวางแผนจะสารภาพรักกับคุณ แต่เขา เขายังอดทนนะ เพราะมีพลังงานยับยั้งชั่งใจ ความอดทนก่อน รอเวลาที่ถูกต้องเหมาะสม เขายังไม่กล้าบอก ถ้าบอกแล้วกลัวเป็นคู่เสีย กลัวความทะเลาะเบาะแว้ง ใบแรกมาก็พระพาย เขาวุ่นวายใจมาก แล้ว แล้วเหมือนตัดสินใจไม่ได้อะ แล้วก็เหตุการณ์ต่างๆ ยังมีการปรับปรุงต้องเปลี่ยนแปลง วุ่นวายใจ ไม่สามารถตัดสินใจอะไรด้วยความเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดได้ แล้วก็คาดหวังกับคุณ เป็นคู่พลังงานเหมือนกัน อันเนี้ย พระนารายณ์ทรงสุบรรณ แล้วเป็นคนที่คุณกับเขา เป็นคู่กัน แต่ด้วยไม่เข้าใจกัน การเอาชนะกัน คาดหวังไว้สูงน่ะ ทิฐิมานะ ต้องปรับตัวเข้าหากัน แล้วเขาว่าเขาจะปรับตัวเข้าหาคุณ ปรับตัวเปลี่ยนแปลงปรับปรุง ความไม่เที่ยง ทุกอย่างไม่เที่ยงแท้แน่นอน อยู่ที่หัวใจเขา เทพจันทร์ ต้องเลือกต้องตัดสินใจ เขาคิดไม่ได้แก้ไม่ตกว่าจะทำอย่างไรอ่ะ จะบอกรักคุณก็กลัวความไม่สมหวัง กลัวคุณไม่รัก วิตกกังวลอ่ะ วุ่นวายใจมาก ตัดสินใจไม่ได้ ต้องเลือก ต้องกล้า ต้องกล้าตัดสินใจ แต่เขาก็ต้องรอดูก่อน นี่ก็วุ่นวายใจ เขารักคุณ แต่เขาไม่กล้าบอก กลัวความผิดหวัง กลัวคุณไม่รัก กลัวการทะเลาะเบาะแว้ง เทพพุทธ แต่เขาจะบอก เขารอเวลาที่ถูกต้องเหมาะสมวางแผนไว้แล้ว รีบเร่ง รีบร้อน อยากบอกให้รวดเร็ว แต่ก็ยังไม่ได้ ยังมีเหตุการณ์ต้อง เหมือน กลัวความผิดหวัง มีเหตุการณ์ขึ้นขึ้นลงลงเข้ามาให้แก้ไข ยังไม่นิ่ง ไม่แน่นอน พญายมราช ความจบ พญายมราช ความทุกข์ ความเจ็บ ความพลัดพราก ความไกล ความห่างอ่ะ เขาอยู่ในความเสียใจ แล้วเขาจะเริ่มต้นใหม่ เขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณ หรือคนที่คุณกับเขาจบ หรือเขาจบ แล้วนำเหตุการณ์ปัญหาที่ผ่านมามาแก้ไข เพื่อความมั่นคงในอนาคต แล้วเขาก็เข้าใจแล้วว่าเขาอะ รักคุณ เพราะใบนี้ก็พูดถึงความไม่เที่ยง ทุกอย่างไม่เที่ยงแท้แน่นอน ความรักนี้จะสมหวังด้วยความ ด้วยตัวเขาเองเข้าใจ ซึ่งความรักเมื่อเขาตัดสินใจได้ แต่สำหรับใช้เหตุผล ความยุติธรรม แล้วพินิจพิจารณาน่ะ เขา เขายับยั้งชั่งใจอดทนรอบคอบ แล้วกลัวความผิดหวังแล้ว ใช้เหตุผลรอเวลาก่อน เขาชั่งใจอยู่ แล้วความยุติธรรมมาให้คุณ แล้วก็วุ่นวายใจ พระเพลิง เป็นคนที่คุณกับเขาอ่ะ คุณอยู่ในใจเขา เขาอยู่ในใจคุณนะไม่เข้าใจกัน เป็นคู่กัน เขาอยากบอกให้คุณรู้ว่าเขารักคุณ อยู่ที่คุณเลือก เขาอยากเริ่มต้นใหม่ เพราะใบแรกของคุณน่ะ สำเร็จอันยิ่งใหญ่และงดงาม ชีวิตคุณจะเจอคู่ที่ดีอยู่แล้วเนี่ย ดีจะเกิดขึ้นในอนาคตของคุณ จะพบเจอความสุขความสมหวังอยู่ที่คุณเลือกคุณตัดสินใจ แล้วตัวเขาเองน่ะ วุ่นวายวิตกกังวล แต่เขารัก แต่เขาจะสารภาพรัก แต่เขาต้องตัดสินใจให้ได้ วุ่นวายใจอยู่ แล้วอ่อนไหวใจอ่อนคิดสงสารความวุ่นวาย ความไม่มั่นใจ ยังวิตกกังวล แต่เขาต้องจบ ต้องเริ่มใหม่ให้ได้ ต้องเด็ดขาด แล้วว่าคุณกับเขาเป็นคู่กัน อยู่ที่เขา เรื่องความรักนี้อ่อนไหวกับชะตากรรมด้วยการกระทำของเขาเอง หรือไม่อ่ะเหมือนพลังงานที่ว่าทำอย่างไรได้อย่างนั้นเนี่ยเพราะใบนี้ก็พูดถึงทำอย่างไรได้อย่างนั้นอ่อนไหวกับชะตากรรม อยู่ที่คุณจะเลือกเขาไหมเพราะเนี่ยหัวใจคุณ แล้วเรามาดูวันเดือนปีเกิดหรือหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับเขาหมายเลขห้าหมายเลขสิบแปดหมายเลขสามสิบห้าหมายเลขสองหมายเลขสี่หมายเลขยี่สิบห้าหมายเลขสามสิบเอ็ด หมายเลขสิบเอ็ดหรือไม่ก็เกิดราศีตุลหรือเกิดเดือนตุลาคมหรือไม่ก็เกิดวันพุธหรือไม่ก็เกิดวันจันทร์หรือไม่ก็เกิดราศีเมษหรือเกิดเดือนเมษายน เขากำลังวางแผนมีคนที่กำลังวางแผน จะสารภาพรักกับคุณ แล้วเรามาดูความรักของคุณ เป็นอย่างไร ไพ่อยากบอกอะไรคุณ หัวใจคุณ ความมุ่งมั่นเป็นปัจจัยสำคัญในการบรรลุ บรรลุความความรักนี้บรรลุความเป้าหมายที่คิดที่วางไว้เนี่ยจะประสบผลสำเร็จเพราะอยู่ที่คุณ คุณเลือกนะหัวใจคุณมุ่งมั่นกับคนรักความรัก ความมั่นคงมั่นใจที่จะตัดสินใจ ใต้สำรับว่าอย่างไร เปิดกว้างให้คุณเปิดหัวใจคุณอะให้ยอมรับพร้อมที่จะรับสิ่งที่โชคชะตากำหนดให้คุณแล้วกำหนดมาให้แล้วความรัก ถูกกำหนดมาแล้ว คุณรักเขาเขารักคุณแล้วก็อยู่ที่คุณเลือกอะเพราะใบนี้ก็พูดถึงความมุ่งมั่นโดยที่หัวใจคุณ แล้วกามเทพบอกว่าอย่างไร กามเทพช่วยบอกที จะเป็นอย่างไรหรือควรทำอย่างไรจะเกิดอะไรขึ้น ความสัมพันธ์จะลึกซึ้งยิ่งขึ้นในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้ คุณรอคอยสิ่งนี้มานานแล้ว มีคนที่เขาจะสารภาพรักคุณแล้วคุณจะสมหวังหรือเป็นคนที่คุณรอเขาอยู่ ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าคุณจะสมหวัง แล้วใต้สำรับบอกว่า ชีวิตความรักของคุณกำลังจะก้าวไปสู่ระดับความผูกพันที่สูงขึ้นในไม่ช้าเนี่ยคุณจะพบคนรักความรักเข้ามา มีคนที่รักคุณ อยู่ที่หัวใจคุณมุ่งมั่นตั้งใจ เลือกใครอ่ะหรือคุณที่คุณเลือกคุณมั่นคงมั่นใจแล้วน่ะ เพราะใบนี้ก็พูดถึงความสำเร็จอันยิ่งใหญ่และงดงามเพราะพระอินทร์ความมั่นคง คู่ที่ดีคุณเข้าใจเขาเขาเข้าใจคุณ ค่ะขอบคุณการกดติดตาม ซับสไครบ์ ไลค์ แชร์ ขอบคุณที่ผ่านมาและขอบคุณล่วงหน้าด้วยค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ